ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone กันอีกแล้วนะครับก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะสำหรับท่าปักธงตัวนี้นะครับนี่ ปึ้งนี่ก็บอกได้เลยว่าสำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยผมหมดไปประมาณ 170,000 นะครับคุณผู้ชม 170,000 เพชรนะครับโอ้โหฟังไม่ผิดเลยนะครับ 170,000 เพชรเนี่ยก็ประมาณ 50,000 30,000 40,000นี่แหละประมาณนี้เลยคุณผู้ชมโคตรจะแพงนะครับทีนี้คุณผู้ชมอาจจะอยากรู้นะครับว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาขายกันยังไงแล้วก็แต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันราคาเท่ากับเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาสุ่มกันดูนะครับเพราะว่าผมไปเห็นหลายๆเซิร์ฟเนี่ยประมาณ 4-5 เซิร์ฟแล้วนะตอนนี้ที่แบบเขาเอากลับเข้ามานะครับและผมเชื่อว่าอีกไม่นานเซิร์ฟไทยจะกลับเข้ามาอีกครั้งแน่นอนเลยสำหรับท่าปักธงราคาหลายหมื่นตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ ผมเชื่อว่าเขาคงจะไม่แบบเอามาขายแบบถูกๆแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันแบบมีการปั่นราคาไปสูงมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า GM จะหักหน้ามาขาย299เพชรนี่ผมร้องไห้เลยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับก็แบบคุ้มแล้วแหละคุณผู้ชมใครซื้อก่อนได้ก่อนแต่ว่าซื้อไปก็แพงหน่อยเจ็บหน่อยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนอยากรู้หรือเปล่านะครับว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาขายกันยังไงแล้วก็หมดเยอะเท่าไหร่นะครับโดยคลิปนี้ผมจะมาลองพิสูจน์ดูนะครับผมก็มีด้วยกัน4เซิร์ฟนะครับแต่ละเซิร์ฟก็กิจกรรมเนี่ยไม่เหมือนกันสักเซิร์ฟเลยนะครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยจะมาในรูปแบบไหนแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละเซิร์ฟเนี่ยเขาเข้ามาในรูปแบบกิจกรรมยังไงแล้วก็หมดเท่าไหร่ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับเอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบินมาเซิร์ฟอินเดียเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเขามาในรูปแบบกิจกรรมเป็นยังไงนะครับผมก็เติมมาทั้งหมด 1,000 เพชรนะครับถ้าแบบเกินงบ 1,000 เพชรแล้วผมก็จะไม่เอาแล้วนะครับเพราะมันสูงเกินไปนี่เลยนะครับจะเป็นกิจกรรมโปรเกมวิสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมแบบวัดดวงอะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมครับเป็นดวงเป็นแบบโอ้ยโอ้ <laughs> ปิดเสียงยังไงอะเจอแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นดูดิคุณผู้ชมก็คือจะมีชุดไม้นี่มีชุดนี่ FFCS นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีพวก skin ปืนนี่มีเยอะเลยท่าทางนี่ Pirate Flag หรือว่าจะเป็นท่าปักธงโจรสลัดนั่นเองนะครับท่าธงโจรสลัดมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกิจกรรมมาเล่นยังไงผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่20เพชรกันก่อนดีกว่านะครับปั๊บ confirm ไป อ๋อมันจะสุ่มนะครับถึงเราแบบล็อกไว้ที่ตรงไหนมันก็สุ่มอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสุ่มไปรัวๆกันเลยดีกว่านะครับ200เพชรไป โห มาดูดีกว่าว่าเซิร์ฟนี้จะออกยากหรือเปล่านะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยโคตรจะแพงแล้วก็โคตรจะยากนะครับดูทรงและเซิร์ฟนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ 1,000 เพชรผมน่าจะไม่มีผลอะไรกระทบกระเทือนครับถ้าปักธงเด็ดขาด <laughs> ไม่น่าจะได้แม้แต่ผ้าคีริ้วของมันนะครับเฮ้ยโอ้โห ไม่มีเลยคุณผู้ชมครับไม่มีวี่แววเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปได้อีก2ครั้งนะครับแล้วก็ ปั๊บ โอ้โห เหลืออีก200เพชรนะครับเรามาจัดกันต่อดีกว่านะครับปั๊บ โอ้โหไม่ออกเลยฮะคุณผู้ชมครับถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรางวัลใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าแบบถ้าได้แล้วได้เลยก็ดีนะครับไม่ต้องได้ซ้ำนะครับคุณผู้ชมโอ้โห 1,000 เพชรหมดไปนะครับผมว่าผมจะเอาอีก 1,000 เพชรนะครับเซิร์ฟนี้สลับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวเลยนะผมจัดเซิร์ฟนี้นะ แต่เซิร์ฟหลังผมจะไม่เอาแล้วนะครับโอ้โหผมเติมไป600 บาทเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็งบ600 บาทนะครับ 2,000 เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมทำอะไรอยู่นี่คุณผู้ชมช่วยเบรกผมหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะถลำลึกนะครับมา200 เพชรไปเลยแล้วกันนะครับก็คือมันจะแสมหนึ่งนะครับอุ้ย เดี๋ยวนะ ได้ท่าทางมาครับปุ๊บยังไม่ได้นะครับปั๊บ โอ้โหโอ้ยมาท่าทางนี้มาแล้วเริ่มจะมาแล้วนะครับปั๊บ โอ้โหไม่มาเลยนะ เรียบร้อยฮะผมเสียไปเปล่าๆเลยนะครับ 2,000 เพชรนะครับโอ้โหเซิร์ฟแรกนะครับอันนี้แค่เซิร์ฟอินเดียนะคุณผู้ชมดูทรงแล้วเนี่ยมูลค่ามันจะสูงมากๆเลยนะครับของท่าปักธงในแต่ละเซิร์ฟอ่ะเรายังตัดสินไม่ได้อันนี้คือเซิร์ฟอินเดียนะครับก็เซิร์ฟอินเดียก็ 2,000 เพชรไปแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณ 3,000-4,000 เพชรหนุนถึงจะได้ก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟอินเดียไม่ได้จับไม่ได้ต้องอะไรเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเอาละคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับไม่มั่นใจว่าจะเป็นเซิร์ฟอะไรนะครับแต่กิจกรรมตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับเป็นแองเจลิก้า bundle นั่นเองนะครับอุ้ยผมมีอยู่แล้วโอ้โหผมไม่ต้องสุ่มซ้ำนะครับคลิปนี้ก็แบบสุ่มซ้ำไปทำไมนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันผมมีอยู่แล้วอะ จะลองสุ่มดูแล้วกันนะครับแต่ว่าโคตรถูกเลยนะครับคุณผู้ชมดูดิครั้งละ79นะคุณผู้ชมครับครั้งแรกก็39ก็ไม่ได้แพงนะครับโทเค็นก็ใช้แค่3โทเค็นนะครับถ้าใช้5โทเค็นเนี่ยก็น่าจะสูงไปหน่อยนะครับอ่ะผมน่าจะสุ่มไปแล้วแหละนี่ผมได้มา3โทเค็นผมจำไม่ได้ว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองสุ่มดูดีกว่าว่ามันออกยากขนาดไหนนะครับแต่ผมเชื่อว่าประมาณอัน2อันแรกเนี่ยออกง่ายมากๆแล้วก็ถ้าปักธงคงจะได้ไม่ยากนะครับในเซิร์ฟนี้ผมก็ตีราคาประมาณ 1,000 เพชรเท่านั้นนะครับผมเชื่อว่าไม่เกิน 1,000 เพชรแน่นอนเลยเซิร์ฟนี้นะครับก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามหรือเซิร์ฟอะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมครับนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ปักธงนี่เรียบร้อยฮะยังมีอีกนะครับเซิร์ฟเวอร์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟสิงคโปร์อีกแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรมเข้ามาเหมือนกันนะครับอุ้ยเติมเพชรรับฟรีก็รับไปหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ากิจกรรมของเขาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนะกิจกรรมเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นกิจกรรมโปรเกมเมอร์วิสนั่นเองนะครับโอ้โห ก็เป็นกิจกรรมเดียวกันอันนี้น่าจะออกยากแน่ๆเลยนะครับที่ผมแบบเพิ่งจัดไปเมื่อกี้คุณผู้ชมโอ้โห 1,100 เพชรผมเติมมาอีกแล้ว พอละกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองเติมดูลองดูประมาณ500เพชรนะครับประมาณ3ครั้งอุ้ยแต่เซิร์ฟนี้แพงกว่านะครับคุณผู้ชมเซิร์ฟนี้คือ300เพชรเลยนะครับหนักกว่าเดิมอีกนะ <laughs> เดี๋ยวเราลองสุ่มดูดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟนี้แพงกว่าเนี่ยจะได้ง่ายกว่าหรือเปล่านะครับครั้งแรกยังไม่ได้นะครับผมจะสุ่มไปแค่2ครั้งหรือว่า3ครั้งก็พอนะปั๊บไม่ได้นะครับคุณผู้ชมดูวีแววแล้วน่าจะไม่ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับปั๊บ โอ้โหเซิร์ฟนี้ก็ยากนะคุณผู้ชมครับดูดิ โหไม่ได้แตะเลยนะครับแต่ละเซิร์ฟบอกได้เลยว่าราคาสูงทุกเซิร์ฟเลยนะครับดูดิ เซิร์ฟนี้ผมให้อย่างต่ำเลยประมาณ 2,000-3,000 เพชรอะคุณผู้ชมครับดูดิก็คล้ายๆกับเซิร์ฟแรกเลยนะครับที่เราไปเล่นเมื่อกี้อินเดียใช่ไหมอินเดียก็กิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ตอนนี้ผมหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่ละเซิร์ฟคือผมไม่ได้แตะเลยนะ <laughs> ถ้าปักธงผมไม่ได้เห็นเลยไม่ได้แตะเลยเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในเซิร์ฟ USA บ้างดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับบอกได้เลยว่านี่ก็คือจะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วก็การันตีว่าผมจะได้แน่นอนเลยสำหรับท่าปักธงก็คือจะเป็น แบบกิจกรรมแบบ9เพชรนั่นเองนะครับอันนี้น่าสนใจมากคือแบบการันตีแน่อย่างน้อยคือแบบเราหมดตู้ประมาณ9ครั้งคือได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วก็อยู่ที่ดวงเราด้วยว่าเราจะมองทันหรือเปล่าหรือว่าเขาจะล็อกให้เราหรือเปล่าแค่นี้แหละคุณผู้ชมครับ <laughs> ผมมีอยู่800เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามองให้ทันท่าปักธงจะอยู่ตรงไหนปุ๊บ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 ผมว่าอยู่ตรงกลางแน่นอนชัวร์เลยนะครับไป confirm 9เพชร9เพชร9เพชรปั๊บ <laughs> อุ้ยแต่ว่าเขาเป็นรางวัลใหญ่เลยนะมาถึงผมได้รางวัลใหญ่เลยรางวัลใหญ่ก็คือจะเป็นปืนนั่นเองนะครับมาถึงผมก็ได้รางวัลใหญ่ถือว่าไม่เลวนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าราคาตัดไปเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยนะผมว่าน่าจะเป็นแนวขวางนะตัวนี้แน่นอนเลยนะครับปั๊บ ปั๊บแนวนี้เนี่ยปั๊บโอ้โหอุ้ยได้เสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้ออะไรอ่ะคุณผู้ชมหายนะสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็ผมจะ ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับเป็นแบบทะแยงมาแบบนี้นะครับปั๊บ อุ้ยได้บอร์ดนะคุณผู้ชมอ๋อดูทรงแล้วน่าจะแบบหมดตู้อีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย ได้แล้วเมื่อกี้ผมหมดไปเท่าไหร่ประมาณ49ไหม เฮ้ยได้ว่ะคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดนะเซิร์ฟนี้ผมหมดไปประมาณ200เพชรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ถึงนะเมื่อกี้ก็200นั่นแหละคุณผู้ชมประมาณ200เพชรนะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอุ้ย ผมได้มาแล้วนะครับส่วน2เซิร์ฟนั้นคือแบบไม่นำหนุนเลยนะครับกิจกรรมอะไร เป็นแบบกิจกรรมซุปเปอร์วิทอะไรสักอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวท่าทางผมอยู่ตรงไหนนะคอลเลกชันนะครับแล้วก็ท่าทางเนาะ นี่ท่าทางปักธงโจรสลัดนะครับปั๊บ ปึ้งนี่ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมก็มาลองสุ่มกันดูแล้วแต่ละเซิร์ฟนะครับก็มาด้วยกัน4เซิร์ฟนะครับคุณผู้ชมก็เซิร์ฟแรกก็หมดหนักหน่อยนะครับประมาณ 2,000 เพชรยังไม่ออกนะครับคาดว่าจะประมาณ 4,000 เพชรนะครับแล้วก็เซิร์ฟที่2เนี่ยผมก็มีอยู่แล้วนะสำหรับท่าปักธงผมก็พูดได้ประมาณ 1,000 เพชรกว่าๆนะครับคุณผู้ชมไม่เกิน 2,000 เพชรแน่นอนเลยสำหรับเซิร์ฟนั้นเพราะว่าผมคลับคล้ายคลับคลาว่าผมหมดไม่เกินนั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เซิร์ฟที่3นะครับเป็นเซิร์ฟอะไรสักอย่างเมื่อกี้น่ะผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าหมดเยอะเช่นเดียวกันเลยเพราะกิจกรรมเหมือนกันเลยนะครับส่วนเซิร์ฟนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นเซิร์ฟ USA นะครับก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นแบบการันตีแน่นอนเลยนะครับผมว่าไม่มั่นใจมันน่าจะไม่เกิน 3,000 เพชรนะครับเซิร์ฟนี้ก็คือประมาณ 2,000 กว่าเพชรนะครับก็ได้แน่นอนเลยมันก็อยู่ที่ดวงด้วยบางคนก็ได้9เพชรนะครับเราต้องดูให้ออกแล้วก็เดาให้ถูกเนี่ย <laughs> ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงบ้างนะครับก็ไม่รู้จะชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากเก็บไว้ทุกๆเซิร์ฟนั่นแหละคุณผู้ชมครับเพราะมันเป็นท่าที่เท่มากๆเลยนะครับเวลาซ้ำศพคือแบบสะใจมากๆเลยนะครับ <laughs> มันดูเด่นดีนะครับมันก็ดีคุณผู้ชมครับเซิร์ฟไทยที่แบบมีแบบแค่บางคนนะครับถามว่ามันก็ดีไหมที่เอามาขายแพงแบบนั้นในเซิร์ฟไทยผมก็มันก็ดีนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ปักกันเกลื่อนนะครับเพราะว่าถ้าแบบมีทั้งเซิร์ฟนี่คือแบบปักกันมั่วเต็ม map ชัวร์นะครับผมว่ามันเป็นท่าที่แบบมันปักแล้วก็มันอยู่นานมันก็แบบน่าจะเป็นของ rare หรือไม่ก็เป็นของแพงนั่นแหละคุณผู้ชมผมว่ามันก็เหมาะสมราคานั่นแหละครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยถ้าคลิปนี้พูดจาไม่เหมาะสมหรือว่าไม่ถูกใจเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายจ้า